วันนี้ทำ ข้าวหน้าปลาไหลเลย ฮู้ ขอทานหน่อย เอ๊ะไม่ใช่ โตเอ้ย หมด ทหารซ้ายให้
Nope.
ซ้ายซ้ายสิ บอกให้ซ้าย もしもしวหนึ่งเรียกวสอง ทำกับข้าวก็แป๊บหนึ่งโออิชิ วันนี้ทำไก่โต้คาราเกะเลย ร้อนทำไม ทำไมอีกล่ะ ไม่ต้องไม่ทำละ โล จะพูดทำไม นั่งไงไม่หยุดเลย โออิชิ วันนี้ทำ โชยุราเมน เลยถั่วงอกหายไปไหน ทิชชู่ เย็นเลย โอ้โห เอาไงดี โตเร็วๆนะ
Thousands of years later.
ไม่โตสักที ซื้อดีกว่าโอเค โอ้ ปวดหลัง โออิชิ วันนี้ทำพันเค้กน้ำผึ้งเลย 幸せ。วันนี้ทำพาสต้าคาโบนาร่าเด้หมกกัน กว่านี้ออด10โอ้น่ากลัวจริงๆฮักจูおいしい。